ขายต้นไม้ออนไลน์ สร้างรายได้หลักหมื่นต่อเดือน การขายต้นไม้ออนไลน์มีคนทำกันมานานแล้ว แต่ก็มาฮือฮามากขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด อาจจะเพราะคนอยู่บ้านมากขึ้น มีเวลามากขึ้น บางคนขาดรายได้ไม่มีงานทำ ก็หันมาขายต้นไม้ออนไลน์ โดย thaifranchisecenter มองว่าการขายต้นไม้ออนไลน์แม้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะทำได้และขายดี บางคนเริ่มแล้วไม่รอด บางคนขายไม่ได้ แต่กลับกันบางคนขายดี มีรายได้ยิ่งกว่าการทำงานประจำ สิ่งที่ทำให้คนสองกลุ่มนี้ที่ขายต้นไม้เหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน คืออะไร เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งในความเป็นจริงการขายต้นไม้ออนไลน์ หากสำเร็จตามใจคิด ก็สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นต่อเดือนได้ไม่ยาก อยากขายต้นไม้ออนไลน์ต้องเริ่มอย่างไร หนึ่ง เป็นคนที่มีความชอบเรื่องต้นไม้ทำไมบางคนทำแล้วไม่รอด ทำไมบางคนทำแล้วขายไม่ได้ ก็เพราะเขาไม่ได้ชอบ ใจไม่ได้รักในเรื่องต้นไม้ บางคนเห็นคนอื่นขายดีก็อยากขายบ้าง แต่จริงๆการขายต้นไม้เราต้องใส่ใจในรายละเอียด ต้องมีความสุขกับงานที่ทำ เพราะการขายต้นไม้ออนไลน์ไม่ได้จะขายได้ทันที อาจต้องใช้เวลาในการสร้างชื่อให้คนรู้จัก แน่นอนว่าช่วงแรกอาจไม่สร้างรายได้ แต่ถ้าใจรักเราก็จะอยู่กับสิ่งที่เราทำได้ สอง สะสมต้นไม้ไปเรื่อยๆคนที่อยากเริ่มต้นต้องเริ่มสะสมต้นไม้ไปเรื่อยๆ อาจจะเริ่มจากไม้มงคล ไม้ใบ เอาชนิดที่ดูแลง่าย ไม่ต้องบำรุงรักษามาก อาจไปซื้อจากแหล่งต้นไม้ใกล้บ้าน เอามาเพาะขยายพันธุ์ เพื่อเรียนรู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้ดูแลอย่างไร ต้องทำอย่างไรถึงจะออกดอก ออกใบสวย สิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อมูลให้เราคุยกับลูกค้าในอนาคตได้ด้วย สาม ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลทุกช่องทางในการขายบางคนเริ่มจากการเปิด ไอ จี เพื่อโชว์รูปภาพสวยๆ และค่อยเริ่มเปิดเพจ Facebook และเปิด ไลน์ ตามลำดับ หรือจะเปิดทุกอย่างพร้อมกันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน การที่เราต้องเปิดการขายในทุกช่องทางโซเชียล เพื่อให้เข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด บางคนเล่น ไอ จี บางคนเล่น Facebook เป็นต้น สิ่งสำคัญคือเราต้องให้คนรู้จักร้านของเรามากที่สุด ยิ่งคนรู้จัก คนเห็นเรามาก โอกาสขายของเราก็จะมากขึ้นสี่ การเข้าร่วมกลุ่มคนรักต้นไม้ในโซเชียลต่างๆ คนขายต้นไม้ก็ควรเข้าร่วมกลุ่มคนรักต้นไม้ในโซเชียลที่มีหลากหลาย ข้อดีของการเข้าร่วมกลุ่มคือ เราจะได้พูดคุยกับคนที่รักต้นไม้ได้ความรู้เพิ่มขึ้น และในกลุ่มเหล่านี้จะมีการซื้อขายต้นไม้ จากคนที่สนใจต้นไม้จริงๆ หรือแม้แต่คนนอกที่อยากหาซื้อต้นไม้ บางทีก็จะเข้ามาดูในกลุ่มโซเชียลเหล่านี้ ถือเป็นช่องทางการขายที่สำคัญมาก ห้า อย่าตั้งใจขายมากเกินไป Hard Sale การขายต้นไม้ออนไลน์เราไม่ควร hard sell มากเกินไป หลายครั้งจะมีคนสนใจทักเข้ามาถามเข้ามาคุย เข้ามาปรึกษาเรื่องการเพาะต้นไม้ การปลูกต้นไม้ หน้าที่ของเราคือ พูดคุยให้คำปรึกษา สอนเทคนิคต่างๆ เป็นเหมือนแหล่งให้ความรู้ ซึ่งอาจจะมีการซื้อขายเกิดขึ้นตามมาหรือไม่ก็ตาม เราไม่ควรปฏิเสธคนเหล่านี้การให้ความรู้แก่คนที่ต้องการมีข้อดีคือ จะทำให้เราดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เป็นการบอกกันแบบปากต่อปาก หรือการแนะนำจากคนที่เราช่วยเหลือ จะเป็นการการันตีอย่างดี ทำให้ภาพลักษณ์ของร้านออนไลน์เราดีขึ้น สำหรับการลงทุนเปิดขายต้นไม้ออนไลน์ งบการลงทุนเบื้องต้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับต้นไม้ชนิดไหนเป็นหลัก แต่ขอแนะนำว่าให้เริ่มจากไม้ที่ราคาไม่แพง เช่นไม้ใบ ไม้ดอก หรือแคคตัส หรือบางคนอาจจะเริ่มจากการขายกระถาง และค่อยเพิ่มการขายต้นไม้ในภายหลัง เงินทุนเบื้องต้นประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท ก็สามารถเริ่มต้นการขายต้นไม้ออนไลน์แบบเล็กๆได้ เคล็ดลับการขายต้นไม้ออนไลน์ให้ได้กำไรมากขึ้น หนึ่ง มีแหล่งวัตถุดิบต้นทุนถูก ถ้าต้นทุนเราถูก การขายก็ได้กำไรมากขึ้น โดยเฉพาะพวกวัตถุดิบเพาะปลูก เช่น ปุ๋ย กระถาง ดิน เมล็ดพันธุ์ รวมถึงแหล่งซื้อต้นไม้ต่างๆ แต่ก็ใช่ว่าจะเลือกแต่ราคาถูกมาขายเพียงอย่างเดียว ต้องดูที่ความน่าเชื่อถือด้วย สอง รู้วิธีบำรุงรักษาต้นไม้ ความรู้ความเข้าใจสำคัญที่เราควรต้องมีคือการดูแลต้นไม้พันธุ์ต่างๆ เพราะเวลาลูกค้าเลือกซื้อต้นไม้ต้องการได้สินค้าที่คุณภาพดี ต้นไม้สุขภาพดี ไม่ใช่เหี่ยวตั้งแต่ยังไม่ได้ซื้อไปเลี้ยง และคนขายควรมีคำแนะนำดีๆให้ลูกค้าด้วย สาม เข้าใจความต้องการของลูกค้า ลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการที่ต่างกัน บางคนอยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ ต้นไม้ที่จะขายได้จึงไม่ใช่ต้นไม้ขนาดใหญ่ แต่ควรเป็นไม้กระถาง หรือบางคนมีบ้านเป็นของตัวเอง อาจต้องการไม้ที่มีขนาดใหญ่ สิ่งเหล่านี้เราต้องโฟกัสให้ถูกต้อง จะได้ช่วยลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น สี่ เอาสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวกับต้นไม้มาขายด้วย สินค้าอื่นๆ เช่น ปุ๋ย กระถาง ของประดับตกแต่ง อุปกรณ์ทำสวน สามารถนำมาวางขายเสริมคู่กับต้นไม้ของเราได้ เพื่อเพิ่มทางเลือกและสินค้าที่หลากหลายให้กับลูกค้า อีกทั้งทำให้ลูกค้าแวะเวียนเข้ามาชมผลิตภัณฑ์ ภายในร้านขายต้นไม้ออนไลน์ของเราเพิ่มมากขึ้น ห้า สร้างความประทับใจให้ลูกค้า การขายต้นไม้บนร้านออนไลน์ เราควรมีการติดตามถามลูกค้าว่าต้นไม้ที่ได้ไปเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อให้ลูกค้าประทับใจในการบริการที่ดี เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้ร้านเราได้ด้วย รายได้เบื้องต้นจากการขายต้นไม้ออนไลน์ รายได้การขายขึ้นอยู่กับเทคนิคการขาย การทำการตลาด การบริหารจัดการ บางคนมีเทคนิคการขายแปลกใหม่ เช่น ทำกล่องสุ่มต้นไม้ที่เรากำหนดราคากล่องไว้ เช่น สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งพัน บาท โดยคละสินค้าในกล่องให้มีความหลากหลาย ลูกค้าไม่สามารถเลือกได้ แต่มั่นใจได้เลยว่า สินค้าโดยรวมมีมูลค่ามากกว่าราคากล่องที่จ่ายไป ก็สามารถทำให้รายได้ต่อเดือนเพิ่มขึ้น หรือบางคนเปิดร้านขายต้นไม้ลงทุนน้อยๆ แต่ขายไปเรื่อยๆ รายได้อาจไม่มากนัก ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน แต่ก็ถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนที่ดี หรือบางคนที่ประสบความสำเร็จในการขายอย่างมาก สามารถสร้างรายได้ต่อเดือนเกินเดือนละ สองหมื่น บาท ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคในการเปิดร้านและความขยันตั้งใจของแต่ละคนด้วย ทั้งนี้ไม่ว่าจะปลูกต้นไม้เพื่อเป็นงานอดิเรก เติมเต็มความชอบ หรืออยากต่อยอดเพาะขาย สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ เราต้องศึกษาหาความรู้เรื่องต้นไม้ชนิดนั้นๆ อย่างจริงจัง เพื่อให้สามารถปลูกและดูแลต้นไม้ได้ดีที่สุดก่อนขายให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ขนาดเล็ก ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ใบสวยๆ แคคตัส หรือไม้น้ำประเภทต่างๆ thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจ Franchise ใหญ่ที่สุดในไทย มี Franchise ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุน Franchise แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน Franchiseโซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบ Franchise อยากซื้อ Franchise อยากขาย Franchise อยากทำเป็น Franchise add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ